จัดระเบียบการค้าชายแดนกันบ้างนะครับ ล่าสุดนั้นผู้แทนฝ่ายความมั่นคงของไทยได้ประชุมหารือกันครับกับผู้แทนของกัมพูชา กรณีที่จะมีการสร้างฐานรากสร้างหน่วยศุลกากร แล้วก็การตรวจคนเข้าเมือง จุดผ่อนจุดผ่อนปรนการค้าช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ พันเอกกิติศักดิ์บุญพระธรรมชัยผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่สองกองกำลังสุรนารีพร้อมด้วยนายเฉลิมพลพลวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พันเอกณัฐ ศรีอินศรีอินนะครับเสนาธิการกองกำลังสุรนารีและคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาได้ประชุมหารือร่วมกับผู้แทนฝ่ายกัมพูชาบริเวณศาลาจุดประสานงานชายแดนไทยกัมพูชาจุดผ่อนปรนการค้าช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดเพื่อหารือกรณีของการก่อสร้างฐานรากคอนกรีตที่จะใช้ในการวางตู้คอนเทนเนอร์สำหรับใช้เป็นสำนักงานของหน่วยงานศุลกากรและสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองครับ
สืบเนื่องจากฝ่ายกัมพูชานะคะได้มีการทักท้วงการก่อสร้าง ซึ่งจะใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆของไทย เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา โดยฝ่ายไทยต้องการหารือเพื่อดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จ ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ชัดเจนเรื่องเขตแดน และเป็นพื้นที่ว่างที่ไม่ใช่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หากการก่อสร้างแล้วเสร็จหน่วยงานราชการ รวมทั้งประชาชนของทั้งสองประเทศ จะได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรมต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันก่อน